ที่วันนี้เองที่พรรคก้าวไกลเองก็มีการแถลงข่าวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีการแถลงให้จับตานโยบายด้านพลังงาน และแฉขบวนการปล้นคนไทยนะจ่ายค่าไฟแพง แล้วก็ประยุทธ์เนี่ย ทำเศรษฐาสานต่อนะครับ วันนี้นายสุภโชติชัยสัตย์นะครับจากพรรคก้าวไกลก็มีการแถลงข่าวที่อาคารอนาคตใหม่ เรื่องการจับตานโยบายรัฐบาลหรือว่า Policy Watch ในส่วนของกระทรวงพลังงาน ก็คือเรื่องนโยบายการรับซื้อพลังงานหมุนเวียน ที่เต็มไปด้วยความไม่โปร่งใสคุณสุภโชติว่าอย่างนั้น โดยคุณสุภโชติระบุว่าสถานการณ์ปัจจุบันในภาคพลังงานล่าสุด จากที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ประกาศรับฟังความเห็นกรณีค่าไฟที่เป็นไปได้ในช่วงเดือนมกราคม หกเจ็ด มีความเป็นไปได้ที่ค่าไฟอาจจะพุ่งถึง สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย ในกรณีที่เลวร้ายน้อยที่สุด ส่วนเลวร้ายที่สุดอาจจะไปแตะ หก บาทต่อหน่วย โดยบอกว่าสิ่งที่นายกเศรษฐาเพิ่งแถลงไปถึงการลดค่าไฟเหลือ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย เป็นผลงานของรัฐบาล จึงเป็นเพียงการยืดหนี้โดยไม่มีมาตรการรองรับ เล่นกับความคาดหวังของประชาชน ว่าเชื้อเพลิงจะมีราคาลดลง ทำให้ก้อนหนี้ที่หน่วยงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแบกอยู่จะลดลงไปด้วยแล้ว รัฐบาลจะสามารถคงราคาค่าไฟ ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยได้ต่อ แต่ในความเป็นจริงทุกอย่างสวนทาง ราคาเชื้อเพลิงโลกเพิ่มสูง ก้อนหนี้ที่แบกอยู่ก็ขยายขึ้นด้วย จึงได้เห็นราคาค่าไฟที่อาจขึ้นไปแตะ หก บาทในกรณีเลวร้าย ที่สุด โดยพรรคก้าวไกลย้ำเสมอว่ารัฐบาลจำเป็นต้องแก้ที่โครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ หยุดการนำของแพงมาให้ประชาชน นำของถูกให้เอกชน การแก้สัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพื่อลดค่าความพร้อมจ่าย หยุดเอาเงินของประชาชนไปให้กลุ่มทุนฟรีๆ สร้างโรงไฟฟ้า ที่สร้างมาแล้วไม่ได้เดินเครื่อง แต่ที่ผ่านมารัฐบาลกลับไม่มีความพยายามแก้อย่างจริงใจ ซ้ำยังสานต่อปัญหาเดิม สร้างปัญหาใหม่ ปล้นคนไทยจ่ายค่าไฟแพงขึ้น ประยุทธ์เป็นคนคิด แล้วเศรษฐามาสานต่อ รับคำสั่งมาจากกลุ่มทุนไอ้โม่งกลุ่มหนึ่ง
ทั้งนี้เนี่ยนะคะคุณสุภโชติค่ะก็ยังบอกด้วยว่ามีจิ๊กซอว์อยู่เนี่ยห้าชิ้นด้วยกันที่กำลังนำพาประชาชนคนไทยให้ไปจ่ายค่าไฟที่แพงขึ้นหนึ่งค่ะถ้าย้อนกลับไปวันที่สิบตุลาคมนะคะกรณีศาลปกครองมีคำสั่งทุเลาชั่วคราวการรับซื้อพลังงานหมุนเวียนพลังงานลม หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์เป็นการชั่วคราว เนื่องจากว่ามีบริษัทเอกชนรายหนึ่งค่ะ ที่ยื่นร้องต่อศาลว่ากกพเนี่ยได้ออกประกาศรับซื้อพลังหมุนเวียน อาจไม่ชอบด้วยกฎหมาย สอง นะคะพรรคก้าวไกลตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้ แล้วก็นำมาสู่การตั้งกระทู้สดของนายชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่นายกรัฐมนตรีปฏิเสธการตอบกระทู้สดด้วยตนเอง แต่ว่าหลังจากนั้นท่านนายกก็กลับมา แล้วก็ขึ้นมาตอบกระทู้ของคนอื่นได้ นี่เป็นการที่นายกรัฐมนตรีกำลังทำเป็นมองข้าม เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในภาคของพลังงานไทยใช่หรือไม่ สาม แต่หากจะโยนทุกอย่างไปที่รัฐบาลเศรษฐาก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าโครงการนี้รับซื้อพลังงานหมุนเวียนกว่า ห้าพัน เมกะวัตต์ เป็นผลงานทิ้งทวนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพิ่มการซื้อพลังงานสะอาด ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซื้อพลังงานหมุนเวียน เพื่อขายให้กับเอกชนที่ต้องการใช้พลังงานสะอาด สี่ ประกาศระเบียบการรับซื้อที่ออกโดยกกพ.ถูกตั้งคำถามมากมายค่ะโดยทั้งนักวิชาการและผู้ร่วมประมูลเอง ทั้งการรับประกันรายได้ที่นานถึง ยี่สิบห้า ปี และระเบียบการรับซื้อที่ไม่ใช่การประมูลราคา แต่ว่าเป็นการให้คะแนนเชิงเทคนิคเพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้บอกหลักเกณฑ์ว่าจะมีการให้คะแนนอย่างไร ทำให้ผู้เข้าร่วมหลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นการใช้ดุลพินิจตามอำเภอใจ โดยปราศจากหลักเกณฑ์ในการตัดสินใจหรือไม่ ห้า ค่ะ ผลของการคัดเลือกที่เกินกว่าครึ่งของทั้ง ห้าพัน เมกะวัตต์ ที่จะรับซื้อถูกจัดสรรไปให้กลุ่มทุนเอกชนเพียงแค่สองรายเท่านั้น โครงการมูลค่าหลายแสนล้านบาท เหตุใดจึงมีการจัดสรรให้เอกชนเพียงไม่กี่รายเท่านั้น และหลังคำสั่งศาลออกมาเพียงไม่กี่วัน รัฐบาลยังมีการลงนามในสัญญารับซื้อพลังงานแสงอาทิตย์ ระหว่างรัฐกับเอกชนรายหนึ่งเกือบ เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ทั้งที่มาจากประกาศฉบับเดียวกันที่เป็นปัญหาอยู่ คำถามก็คือนี่เป็นการเร่งรัดกระบวนการให้ประชาชนจ่ายค่าไฟแพงขึ้นจากคำสั่งของไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลังหรือไม่
คุณสุภโชติบอกว่าด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถสรุปให้เห็นถึงความผิดปกติได้สามประการด้วยกันในกระบวนการดังกล่าวประกอบด้วยหนึ่งจากเหตุผลที่ศาลปกครองให้ไว้ในคำสั่งทุเลาชั่วคราวระบุอย่างชัดเจนว่าการที่กกพ.ไม่มีประกาศเกณฑ์การให้คะแนนที่ใช้คัดเลือกผู้ชนะเป็นการผิดต่อกฎหมายและต่อมาเมื่อมีผู้ร้องเรียนกกพ.จึงออกหลักเกณฑ์ตามหลังแต่เกณฑ์ที่ออกกลับออกหลังปิดรับสมัครแล้วถึงสี่วัน เหตุผลของศาลปกครองยังระบุให้เห็นว่าเมื่อมีผู้อุทธรณ์ก็ปรากฏว่ากกพ.กลับทำหน้าที่เป็นผู้พิจารณาคำอุทธรณ์เอง ซึ่งขัดต่อหลักการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองอย่างชัดเจน และสุดท้ายคือการที่ผู้เข้าร่วมไม่สามารถขอดูคะแนนการประเมินจากคณะอนุกรรมการคัดเลือกทั้งหมดนี้ทำให้คิดได้ว่าเกิดการละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือให้คะแนนที่ไม่เป็นธรรมหรือไม่ และเป็นที่ชัดเจนว่าการประกาศรับซื้อพลังงานหมุนเวียนของกกพ.ครั้งนี้มีปัญหาและไม่โปร่งใส ดังนั้นจึงไม่ใช่แต่เพียงโครงการลมที่ควรถูกชะลอการลงนามสัญญาแต่โรงไฟฟ้าประเภทอื่นที่อยู่ฉบับเดียวกันก็ควรถูกชะลอเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง หรือหากจำเป็นต้องคัดเลือกใหม่ก็ควรทำอย่างโปร่งใส สอง กำลังมีการอ้างถึงพลังงานสะอาดเปิดช่องให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคารับซื้อที่สูงเกินไป โดยกกพ.เป็นผู้ตั้งราคารับซื้อ คำถามคือทราบได้อย่างไรว่าราคาที่ตั้งมาเป็นราคาที่ถูกที่สุด ทำให้ระเบียบที่ออกมาอาจไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์รัฐบาลที่ต้องการซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่ราคาถูกและอาจเป็นการให้ประโยชน์เกินจำเป็นกับเอกชนรายใดรายหนึ่ง เพราะเมื่อเทียบโครงการที่รัฐให้เอกชนกับโครงการที่รัฐให้ประชาชน เห็นชัดว่านโยบายอย่างนี้ทำมาเพื่อใคร ระยะเวลารับประกันรายได้ที่เอกชนยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี ต่างจากรับประกันให้ประชาชนแค่ สิบ ปี ยังไม่รวมมติจากรัฐบาลล่าสุดที่อนุมัติให้รับซื้อพลังงานหมุนเวียนเพิ่ม สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ ซ้ำร้ายยังมีข้อแม้เพิ่มว่าห้ามผู้มีข้อพิพาทหรือฟ้องร้องรัฐอยู่เป็นผู้ยื่นข้อเสนอ ทำให้น่าสงสัยว่าจะเป็นการจงใจล็อกผลให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอีกหรือไม่ สาม ความจำเป็นรับซื้อพลังงานทดแทน ทั้งที่ประเทศมีพลังงานไฟสำรองล้นเหลืออยู่แล้ว และหากย้อนดูในอดีตจะเห็นว่าทุกครั้งที่มีการรับซื้อพลังงานจากเอกชนจะทำให้ประเทศมีกำลังการผลิตไฟฟ้าสูงขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าประชาชนต้องจ่ายค่าไฟสูงขึ้นจากโรงไฟฟ้าที่ถูกสร้างขึ้นแล้วไม่ได้ใช้จากความผิดปกติทั้งสามถ้าอยากยังปล่อยให้มีการออกระเบียบรับซื้อพลังงานไม่โปร่งใสเช่นนี้ย่อมส่งผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนต่อกระบวนการคัดเลือกผู้ยื่นขอผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยอย่างแน่นอน
คุณสุภโชตินะคะบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้ตนเองต้องตั้งคำถามไปที่นายกรัฐมนตรีค่ะให้ทบทวนการลงนามสัญญาหรือว่าชะลอการลงนามสัญญาออกไปก่อนอย่างน้อยเนี่ยเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็คลายข้อครหาต่างๆนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกลับเห็นได้ว่าไม่ไม่มีการทำอะไรเลยซ้ำปล่อยให้มีการลงนามสัญญาระหว่างรัฐกับเอกชนเกือบเจ็ดร้อยเมกะวัตต์ทั้งที่ศาลก็ได้มีคำสั่งระงับชะลอการลงนามสัญญาออกไปก่อนแล้วนี่คือการจงใจหัวประมูลซื้อขายโรงไฟฟ้าที่มีมูลค่าหลายแสนล้านบาทอยู่หรือไม่พรรคก้าวไกลไม่ได้มีความพยายามเตะถ่วงไม่ให้เพิ่มสัดส่วนพลังหมุนเวียนในประเทศแต่หากเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องมีกระบวนการที่โปร่งใสตรวจสอบได้เป็นโครงการที่เป็นเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงก็ถามถึงนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะว่าในเมื่อกระบวนการรับซื้อพลังงานหมุนเวียนนี้มีปัญหาส่อทุจริตและไม่โปร่งใสนายกจะใช้อำนาจที่มีในการทบทวนตรวจสอบและชะลอหรือกระทั่งยับยั้งการลงนามสัญญาหรือไม่ค่ะ